สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันสุภาวดีพันเงาะวันนี้ก็จะมาอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ จะมาดูการดำเนินชีวิตของแถวนี้ว่าเขาดำเนินชีวิตกันยังไง พี่ชลอเขา จะพาเราไปพบกับบ้านหลังหนึ่งค่ะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
ครับ วันนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาดูการดำเนินชีวิตที่เขาอยู่กันแบบ ครอบครัวที่ พอเพียง ด้านหลังผมนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น ก็ ที่นี่ก็มักจะ บางคนก็จะมาทำนานะ ทำนา เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอะไรตามธรรมชาติ นะปลูกต้นไม้ตามธรรมชาติ ก็ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบกับ คนคนหนึ่งที่เขาจะ มาอธิบายให้เราฟังว่า เขาอยู่กันยังไง เขาปลูกอะไรบ้างเขาทำอะไรกันบ้างที่นี่ ตามไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
ครับผม ที่ที่ผมมาเนี่ยคือผมเห็นแล้วว่ามีทุ่งนาละ
ครับ
แล้วก็จะมีพวก คลองเป็น บ่อเป็นอะไรเงี้ย
ครับผม
อันนี้คือทำไปแล้ว เอาไปขายยังไงหรืออะไรยังไง
อ๋อส่วนใหญ่แล้วคนพื้นที่แถวนี้เขา จะทำเอาไว้กินเฉพาะครอบครัว
ไว้ในครอบครัวเราครับ
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่า มีเยอะมากก็เอาไปขายมั่งเป็น ทุนเตียวเป็นกะปิน้ำปลาอะไรพวกนั้น
อ๋อก็
ลดต้นทุนได้เยอะครับผม
การลดต้นทุนก็เราไม่ต้องไป
อ่า
ไม่ต้องไปซื้อเขากิน
เรามาซื้อกินอาศัยลดอุปกรณ์ลดได้ครับ
ก็ ก็จะมีพวกผัก
อ่า
ผักผักกินได้ผักกินได้ปลอดสารพิษด้วย
ครับ
แล้วก็จะเป็นพวกผลไม้
ผลไม้อ่ามีมี
แล้วก็มีพวก
พวกมะม่วงอ่ามะพร้าวอะไรประมาณนี้
อ่ามะม่วงมะพร้าวอ่า กล้วยอะไรพวกนี้เนาะก็ประมาณนี้แล้วก็
ครับผม
อ่าเห็นว่า เลี้ยงปลาด้วย
อ่ามี
ก็จะมีการเลี้ยงปลา
มีบ่อปลาดุกอยู่
อ๋อ
ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นบ่อพักน้ำเพื่อแบบว่า พอวิทย์วิทย์วิทย์ปลาจากบ่อนี้แล้วก็ถ่ายน้ำจากบ่อเนี้ย เอามาลง อีกบ่อหนึ่งเพื่อเพื่อ
ถ่ายน้ำนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนถ่ายในบ่อปลา
เออ เออบ่อปลาใหม่จะเลี้ยงปลารุ่นต่อไป
อ๋อครับแล้วแล้วอย่างที่เขากันกันกันอย่างเงี้ยคืออะไร
อ๋อกันพวก ไก่เกยพวกอะไรเงี้ย มันลงไปประมาณนี้ครับ
อ๋อ คือพยายามบังคับเพื่อไม่ให้ไก่มันลงเพ่นพ่าน
อ่า ใช่ใช่
และอย่างอย่างไอ้ตรงสีฟ้าฟ้าไอ้สีขาวตรงที่เป็นเส้นแดงนั่นคืออะไร
อ๋ออวนเหมือนสำหรับ กั้นนก
อ๋อคือนกจะลงมา
อ่านกอืมอ่าจะลงมาจิก
อ๋อ
ปลาเพราะไอ้ลูกลูกปลาตัวเล็กบางทีเราปล่อยปลาดุกไว้เงี้ย
ครับ
เลี้ยงไว้แค่ไม่ถึงเดือนเนี้ยมันยังเล็กอยู่
ครับ
สัตว์ใหญ่มันก็มาจิกกินได้
อ๋อก็คือปลานี่ก็คือมันจะไม่ไม่โดนพวกนกพวกอะไรกิน
ใช่ใช่มันจะกันได้
อ๋อ
ต้นอะไร อันนี้
ต้นว่า
อ่าต้นลูกหว้าครับอ่าถ้าคนแบบสมัยก่อนๆเขาจะปลูกกันไหมเป็นผลไม้อย่างหนึ่ง มันนานมาแล้วแต่สมัยใหม่เด็กไม่มีใครรู้หรอกแต่อ่าเต็มที่ก็ลูกตะขบ
ไม่รู้จัก ครับลูกตะขบ
<laughs> เขารู้กันอย่างนั้น
จะเป็นจะมีพวกต้นกล้วยต้น
ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้ครับ
ฝรั่งก็มี
ถ้าเราจะลงทุนเรื่องปลาเออเราต้องลงทุนอย่างยังไงคือหมายถึง บ่อสมมติผมผมผมมีบ่ออย่างเงี้ย
ครับผม
ผมผมจะผมอยากเลี้ยงปลาเอาเงี้ย
อ่า
บ่อหนึ่ง
มันก็ต้องดูการจะเลี้ยงปลามันก็ต้องดูเนื้อที่เราก่อนว่าเนื้อที่ส่วนไหนของของบ้านเราที่ว่ามันว่างที่แบบไม่ได้ไม่ได้ใช้สอยอะไรแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ก็สามารถขุด ขุด เลี้ยงเลี้ยงปลาได้อ่า
ขุดมาอ่าคือทำความสะอาดตรงนั้นให้เป็นบ่อก่อน
ได้ได้อืมทำให้โล่งเป็นบ่อ
ครับ แล้วการลงปลาครับ
การลงปลา ก็ เราต้องดู ดูที่เราจะจะลงก่อนถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยเลี้ยงเราจะลองดูดู ขุดขุดให้บ่อกว้างไปก่อนก็ได้แต่เราเราลงปลาได้น้อยก่อน
ครับ อ๋อก็คืออ่าต้องดูความกว้างของบ่อว่า
อ่า ใช่ความกว้างความยาวของบ่อว่า
อ่า จะลงปลาได้เท่าไหร่
ยะกว้างเท่าไหร่ใช่
อ๋อก็ก็คือต้องไปศึกษาข้อมูลมาตัวนี้
ครับผม
แล้วอย่างอย่าง สมมติเราเลี้ยงไปอย่างเงี้ยเอ่อกี่เดือนครับถึงจะวิทย์
ส่วนใหญ่แล้ว
เกี่ยว
สองสองถึงสามเดือน
สองถึงสามเดือน
ครับผม
อ๋อ ก็อยู่ที่การให้อาหารหรือว่า
อ่าคือการให้อาหารของของคนเลี้ยงนะของเจ้าของบ่อ
ครับ
ถ้าเกิดว่า ให้อาหารไม่สม่ำเสมอ
ครับ
ปลามันก็จะโตโตไม่ทันช่วงเวลาสองเดือน
โตไม่ทัน เป็น
อืมเราก็จะเราก็ต้องขยายไปอีกเดือนหนึ่งเป็นสามเดือน
แล้วแล้วการขายเข้าตลาดเงี้ยอย่างอย่างเราไปเงี้ยเราขายตามตลาดหรือยังไงตลาดนัดหรืออะไรยังไงครับ
ครับผม อ๋อมันจะมีส่วนมากจะเป็นพวกตลาดจะมีคนมารับซื้อ
ตลาดอ๋อคือมีคนมารับซื้อเราอีกทีนึง
อ่า ถ้าเกิดเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ประมาณสองบ่อสามบ่อเนี่ย
ครับ
อ่า แล้วก็โทรไป
ครับ
เขาจะถามว่าเราลงไปบ่อละกี่ร้อยตัว อ่าอย่างอันนี้ลงไป
อ๋อ
ห้าร้อยถึงหกร้อยตัว
ครับ
เขาก็จะเหมาไปเลยว่า
ห้าร้อยหกร้อยเป็นราคาเท่าไหร่
เออราคาไหนเขาให้ตัวละ
อ๋อ
เจ็ดบาทแปดบาทนะต่อหนึ่งตัว
อ๋อ ครับ
อ่าพี่ไม่ต้องออกแรงเลยเดี๋ยวเขาจะมี
ก็คือเดี๋ยวเขามาเก็บเอง
มาเก็บเอง
กบเก็บเกี่ยวเองวิทย์วัดอะไรของเขาเองหมด
ใช่ อ่าเรียบร้อยหมดเลย
อ๋อครับก็จะเป็นวิธีการแบบนั้น
ครับ
สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นปลูกผักสวนครัวนะครับหรือว่าจะเป็นปลูกผลไม้ที่สามารถ กินได้อ่า เก็บเองได้ผักที่ปลอดสารพิษ และสามารถทำเองได้ในบ้าน กระถางเล็กๆก็ได้นะครับถ้าเป็นผักอ่าอย่างเช่นพวกผักบุ้ง หรือกะเพรา อะไรพวกนี้เราสามารถปลูกไว้ในกระถางเล็กๆก็ได้นะครับ ที่นี่อ่ะคือมีพื้นที่ นะแล้วก็สามารถที่จะปลูกเองได้ตามใจชอบ ว่าเราอยากจะปลูกอะไร แต่ถ้าเป็น ตึกรามบ้านช่องอะไรต่างๆ ที่มันจำเป็นเรื่องเนื้อที่ เราก็สามารถหาพวกขวดน้ำขวดเปล่าๆของเราเนี่ยนะครับ หรือเป็นพวกกระถางที่แตกแล้วก็ได้นะฮะยางรถยนต์ที่มันสามารถเอามาใส่ดินนะฮะแล้วก็โรยเมล็ดผักลงไป สามารถทำเองได้ที่บ้าน ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้ไปเยอะพอสมควรนะคะสำหรับทริปนี้ แล้วก็ทริปหน้าเราไปเจอกันต่อที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
เวลาที่เธอยิ้ม หัวใจมันสั่นและไหว ยิ่งมองเธอเท่าไรมันทำร้ายระบบใจจนเกินรับไหว เข็มนาฬิกา